ซึ่งจะควรปลูกในขณะย่างอายุประมาณกี่ปี
สามถึงห้าปีนะครับโปรสมควรโปรนะครับสวัสดีครับผมนายชิงชัยริมเล็กเป็นเจ้าหน้าที่ตุลาการดูแลแปลงไม้พะยูง อยู่สิบไร่นะครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ดิศสยาม Forest Research คนวิจัยป่านะครับ แปลงตายว่านะวันนี้เรามาอยู่กันที่ป่าพะยูงนะครับ เป็นส่วนประมาณสิบไร่เดียวมาพูดคุยกับคนที่เขาดูแลรักษานะครับชื่อพี่ชิงชัยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามสวัสดีครับพี่ชิงชัยนะครับก็
ครับ
อยากสอบถามเรื่องสถานที่การปลูกไม้พะยูงที่นี่นี่คือชื่อมันเป็นยังไงที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ครับสวัสดีครับ ผมนายชิงชัยริมเล็ก ถึงปลูกไม้พะยูงอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลโคพังอำเภอบ้านตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ปลูกไม้พะยูงเป็นโครงการของสถานีวนวัฒน์วิจัยบ้านตาขุน
โครงการอยู่ในโครงการอะไรครับนี้
สวนเมล็ด สวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้พะยูง
อ๋อส่วนส่วนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้พะยูง
ครับนะครับ
ครับซึ่งเนื้อที่ที่นี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่พี่
โอเค ครับ <coughs> เนื้อที่ของแปลงไม้พะยูงทั้งหมดมันมีอยู่สิบไร่
ครับ
ไร่หนึ่งเท่ากับหนึ่งบล็อก มีอยู่หนึ่งร้อยเบอร์ เบอร์ละสองต้นหนึ่งไร่ เท่ากับสองร้อยต้นสิบบล็อกเท่ากับสองพันต้นครับ
โอ้มีส่งรอยเบอร์เลยนะส่งรอยไส้พันธุ์เลยนะ
ครับ ครับ
อันนี้เพื่อทดสอบเมล็ดที่มีคุณภาพ
หนึ่งร้อยเบอร์ครับหนึ่งร้อยเบอร์
ซึ่งเราคอยเราจะคัดมาทีหลังอีกทีหนึ่งเพื่อจะเก็บเมล็ดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมครับซึ่งเราเริ่มปลูกเราปลูกอย่างไงมั่งกับวิธีการปลูกพี่
โอเค ครับ ก็ เปรียบเตรียมการปลูกนะครับ เราก็ขุดลุ่ม ขุดลุ่มกว้างสามสิบเซน กว้างสามสิบเซนลึกสามสิบเซนนะครับ ขุดทิ้งไว้ประมาณสองถึงสามวันนะครับเพื่อ ตากแดดฆ่าเชื้อราในดินนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอฟเฟต คอฟเฟตหนึ่งกระป๋องนมหนึ่งกระป๋องปลาป๋องนะครับ
อืม
หนึ่งกระป๋องปลาป๋อง แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก หนึ่งกระป๋องนม แล้วก็กลบลุ่มแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้เผื่อมันได้ ฆ่าเชื้อราในดินนะครับ
สอบถามนิดหนึ่งพี่เมื่อกี้พี่บอกว่าใส่รกฟอสเฟตเนี่ยเราใส่ไปเพื่ออะไรพี่
ครับก็เผื่อหนึ่งฆ่าเชื้อราสองจะฆ่า ตัวทำลายนะครับตัวจะทำลายใบไม้หรือฆ่าเชื้อราในดินแล้วก็ นอนนะครับนอนนอนด้วย
ครับผมทีนี้เริ่มตั้งแต่การปลูกนี่เราเริ่มยังไงพี่
ครับ ปลูกไม้พะยูง ตั้งปลูกเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตอนนี้อายุ แปดปีแล้วครับ
อืม อยู่แปดปี
แปลงไม้พะยูงเนี่ยปลูกไว้เพื่อส่งเสริม ชาวบ้านปลูกไม้พะยูง
ด้วย
โดยการเพาะเมล็ด และปักชำและเอารากนะครับเอารากขึ้นมาเอารากขุดรากออกมา ปักชำเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านต่อไปครับตอนนี้แปลงไม้พะยูงก็
ครับต่อเลย
แปดปีครับ
แต่พี่มีความโตความสูงเหมือนบื้อมั่งพี่
ก็มีความโตความสูงก็ประมาณสิบห้าเมตรความโตก็สิบเส้นผ่าศูนย์กลางก็สิบสี่เซนนะครับ
ซึ่งคิดว่าตอนนี้ในบ้านเรามันกับกับโตแถวนี้มันเหมาะสมไหมคิดว่า
ก็
เทียม
เหมาะสมพอสมควรครับเพราะว่า
อืม
เราต้องดูแกนนะครับดูหน่อไม้
การบำรุงรักษานะครับ
และบำรุงรักษาก็ประมาณสี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือน ผมจะตัดครั้งนะครับตัด ตัดแปลงไม้นะครับเพื่อทำความสะอาดเก็บกิ่งไม้ตัดหญ้านะครับ
อืม
เก็บกิ่งไม้ด้วยนะครับเก็บกิ่งไม้แล้วก็ใช้น้ำมันประมาณหนึ่งบกนะครับหนึ่งบกใช้น้ำมันประมาณบกหนึ่งก็เอ่อหนึ่งไร่เนี่ยเราต่างปีทางทางสิบบกนะครับเราตัดก็ประมาณ
สามลิตร
ถ้าคนเดียวนะครับถ้าคนเดียวก็ตัดประมาณยี่สิบวันนะครับ
อ
ประมาณยี่สิบืวัน
ม
จะ
อืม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 
ตัด
ก็รายละสองวัน
สองวันถึงสามวันครับ
อ๋อครับโอเค
แล้วแต่ยามาแล้วแต่ยาจะหน้าหรือว่าจะน้อยนะครับ
อืมจง ครับซึ่งระยะปลูกในรองยางควรปลูกประมาณสักกี่เมตรได้พี่
โอ้ก็ประมาณเราหกเมตรนะครับเพื่อได้ให้มันให้มันห้างให้มันห้างและมันได้รับแสงจากต้นยางด้วยนะครับเพราะว่าต่อไปมันจะ โปะแล้วเรามันจะต้องหยิกมันต้องลายกับต้นยางนะครับ
ครับแล้วมีการดูแลรักษาเรื่องโรคมะเร็งยังไงมั่งครับ
ซึ่ง ก็ตอนนี้นะครับ ช่วงข้าวช่วงหน้าแรง ก็มีมดรูเข้ม มดรูเข้มนะครับมาเจาะทำลาย ไม้พยุงนะครับ เนี่ยทำลายไม้พยุงนะครับ แล้วก็
อ๋อ
เราจะต้องจำกัดนะครับ จำจำจัด มดรูเข้มเนี้ย ด้วยใช้แอลกอฮอล์นะครับผสมน้ำนะครับแล้วก็ประมาณที่ว่ามดรูเข้มเข้ามาเจาะ ไม้พยุงที่ทำลายนะครับมันจะมากินน้ำในช่วงเดือนมีนามีษาพฤษภาเป็นส่วนมากนะครับ
ครับตอนนี้นะครับพี่ชิงชัยก็จะจะก็จะแสดงวิธีการ
สร้าง
สร้างกับดักเพื่อที่จะหลอ หมดรูเข้มนะครับ
ครับ
ให้ออกมาเป็นเป็นวิธีการป้องกันกับกับยัดวิธีการหนึ่งโดยครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ ผม อาจจะ สร้างวางกับดักนะครับ วางกับดัก จับมดรูเข้มตัวที่มาทำลายไม้พยุงนะครับ ก็ใช้ขวดนะครับใช้ขวดประมาณลิตรถึงนะครับเรา ว่าถึงนึงครับว่าถึงนึง ว่าถึงนึงนะครับ เราเนี้ยว่าถึงนึง เราก็ได้ผูกนะครับผูกไว้ติดไว้ ติดไว้กับไม้พยุงนะครับติดต้นไว้ติดไว้อย่างนี้นะครับติดไว้ ติดไว้นะครับ ติดไว้ ติด
อ๋อเราเราพุกเรา
ครับ เราเราโปะติดไว้นะครับ
เราตัดให้เผื่อให้สามารถเกี่ยวได้ชัดเกี่ยวได้ง่ายมันจะได้ไม่ตกนะครับอ๋อโอเค
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ ผสมน้ำนะครับแอลกอฮอล์เจ็ดสิบนะครับ แอลกอฮอล์เจ็ดสิบน้ำสามสิบนะครับเอาผสมกัน ผสมแล้วก็เอามาใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึงหนึ่งถึงสองร้อยนะครับ เนี่ยเราใส่ไว้นะครับเราใส่ไว้ เราใส่ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้
อันนี้ทิ้งไว้กี่วันปี
ทิ้งไว้ประมาณราวสี่วันนะครับสี่วัน ในสี่วันนี้นะครับเราจะมาดูเราจะมาแล่นะครับว่าหมดรูเข้มจะลงไปเพราะว่าเมื่อช่วงหน้าแรง หมดรูเข้มเนี่ยมัน ไม่มีน้ำกินนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์มันจะห้อมนะครับห้อมแล้วก็ดึงหมดรูเข้ม จะมา มากินน้ำนะครับ แล้วมันก็ลงในน้ำมันก็ตาย
อ๋อครับตัวนี้ผมเพิ่มเติมนะครับนิดนึงก็จะจะเป็นฟีโรโมนเหมือนกับเรียกมดรูเข้มไม่ออกมาแล้วมากินน้ำนะครับมันจะช่วยในการดึงดูด
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับผมเป็นนั้นนะพี่นะ
ครับ
อ๋อถูกต้องโอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยว พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะมีมดรูเข้มมั้งไหมนะครับเดี๋ยวผมดูกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับครับผมหลังจากที่พี่ได้ปลูกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยการเราจะต้องมีการเก็บข้อมูลเนี่ยพี่เก็บข้อมูลยังไงบ้างพี่
ครับ ครับมาเรปลูกนะครับเรปลูกเราก็ต้อง เรปลูกนะครับเราก็ต้องปลูกอ่า เมื่อปลูกนะครับ สองเดือน เราจะเก็บข้อมูลครั้งนะครับ เก็บข้อมูลที่เก็บที่ขอดินนะครับเก็บที่ขอดินขึ้นมาประมาณห้าเซนนะครับ
อ่า
เก็บขอเก็บขอดินแล้วก็วัดความสูงด้วยไม้โพนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ประมาณ หนึ่งถึงสองปีนะครับเราต่อไปเราจะวัดที่ว่าสิบเมตรสามสิบ กับไม้โพนะครับเราจะเก็บข้อมูล แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็เก็บข้อมูล สิบเมตรสามสิบมีทีมงานอยู่สามคนมีนายท่าวร และมีนาย นายอดิศรและก็ผมนะครับเก็บข้อมูล
อ่าครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการวัดข้อมูลนะครับโดยใช้ไดมิเตอร์ใช่พี่
ครับใช้ไดมิเตอร์นะครับ ก็ วัดนะครับวัดไดมิเตอร์เราจะอ่านนะครับเราจะอ่าน นี่ก็ เท่าไรจะแก้วเนาะ สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดหกนะครับ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดหกเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็ไดมิเตอร์ครับ
เอ่อ diameter คืออ่านขาออกมาวัดวัดเส้นรอบวงจะจะได้เส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ ครับ เส้น เส้นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ
รายละเอียดไปดูในวิธีการใช้ diameter ของพีท่าวอนได้นะครับในคลิปข้างหน้าที่อาดีตที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ ก็ ผมเป็นคนจดบันทึกนะครับ แล้วก็นายอดิศรนายอดิศรคงคิดเนี่ยแกก็
เป็น
วัดความโตด้วยอากาศนะครับเพราะว่าโพเสียให้เม็ดแล้วนะครับ
โอเคพี่ชัยอยากฝากอะไรกับเกษตรกรหรือชาวบ้านที่สนใจปลูกพะยูงมั่งพี่
ครับขอบคุณ ครับ ชาวบ้านประชาชนทุกคนนะครับถ้าสนใจปลูกไม้พะยูงนะครับมาติดต่อได้ที่ ผมนะครับที่ผม และสถานีวนวัฒน์วิจัยบ้านตาคุณนะครับใครมาสนใจเรื่องการเจริญเติบโต การ เป็นแกนนะครับใครจะสนใจมาติดต่อได้ที่ผมนะครับปรึกษาได้ที่ผม
เกี่ยวกับความรู้การจะนำไปไปปลูกอะไรแบบนี้พี่นะ
ครับความรู้ครับ ครับ การไปปลูกนะครับไม้พะยูงเอาไปปลูกในอกย่างได้นะครับพาไปปลูกในอกย่างพาไปปลูก ริมริมขอบ ขอบส่วนได้ก็ได้นะครับ
โอ้ หรือสร้างเพลงก็ได้
ครับสร้างแปลงได้
เราสามารถให้พี่ชัยพี่ชัยสามารถให้ความรู้ให้ข้อมูลได้
จะ ได้ ครับ
ครับยินดียินดีนะเดี๋ยวโทรมาไส้ไม่ว่างเลยนะ
ครับใคร
ให้ให้ให้เบอร์โทรคิดไหม
ครับได้ครับ
เอาลองเร่งเบอร์โทรมาเลยครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง สองหนึ่งเจ็ด ห้าสองสองหนึ่งได้ยิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับผมในนี่เรื่องความรู้นะยืมตังค์ไม่ได้นะครับ <laughs> ได้ความรู้เรื่องการปลูกไม้พะยูงนะครับได้สามารถติดต่อมาได้
ครับ ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลทางวิชาการของกรมป่าไม้นะครับอาจจะขาดตกบกพร่องในบางส่วนก็ต้องขออภัยครับแต่ทีนี้คือเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเลยก็เราทำงานกันเลยก็เผยแผ่ให้สู้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปทุกคนขอบคุณพี่ชิงชัยขอบคุณพี่ตาวอนครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชัยนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของ
โอกาสหน้าเจอกัน
ไม้พะยูงนะครับจำนวนสิบรายของกรมป่าไม้ใครสนใจติดต่อมาทางเพจสถานีวนวัฒน์วิจัยบ้านตาคุณได้เลยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ